าย้างน้นะนนะคะอันนี้นะคะเราก็มาเที่ยววัดเขาตะแบกค่ะเราจะมะที่เกี่ยวกับเรื่องมาตรการการกักัการร่ระบาดแล้วก็ไดิา่ดอรา่นาเข้าวัดละตอนนี้นะ ็นแบบถ้าเราขึ้นไปเยอะๆมันจะเป็นแบบเรียกว,ว่าเป็นพื้นกระจกคนเน้เนเนนว่นมาคนมาเยอะนะขอถ่ายรู

ส่วนทั้อายๆเดินไปค่ะถวายสักรพรรหนูเหมือนว่าอันนี้นะคะน่าจะมีพักส,สองเดนะินใช่ไหมต้องมีพักส,สองแน่นอนอันนี้คือคืออะไรไม่รู้อุ้ยข้างบนยังไม่มีคนเลยนู่นออข้างบน,น,นซูมซูมซูมโอ้โหูมไม่ได้เยอะตรงนี้นะ่าเป็นพื้นกระจกค่ะ

เดินเร็วเลยวเรเขา็รรไว้เนาวให้อตอเขายัางไม่ตามเลยปล่อยเขาเขาบอกมันจะให้อ<ะ>สองทางนะคะ,<อ>ะมีทางเลียงกับทางนะ,ะอะ,อะ ยืนเฉยลูกเอาหน้าออกหนึ่งสองเดี๋ยวรอแป๊บหนึงคนไปก่อนอรอเขาไม่รอแป๊บหนึ่งคนคนมาเยอะอ่ะหนึ่งเท่ๆหน่อย,ย,ย,ยหนึ่งสองโอเคแป๊บหนึ่งนะคะปรับอินี่ก่อนไม่ไม่กด,ดกดกล้อง หรืออย่างร้อยเงินไปพอดีนั่นแหละคือดีที่สุดเหมือนกันท่านไออผมเจอมากันย้อนแสงไหมอ่ะหน้ามืดดำใช่ปะไม่ดำปะ่ะแม่ตอบ,บอุ้ยหันผิดด้านโอ้ทุกคนสวยมากท่านยได้มานะคะพูดเลยว่าดีจริง,รงทั้งวันยังไม่มีคนเลย ข้างนไม่มีคนนู่นข้างบนเลี๋ยเะไปเดี๋ยวเาจะสูมให้ดูสูมให้ดูมันจะให้เลือกสองทางเป็นทางเรียบทางเรียบแบบที่เดินแบบนี้กับทางบันไดข้งางบมันจะเลือกตั้ง<ล>ไกลเนี่ยมันต้องเดินขึ้นไปเนี่ยเดินจากตรงเนี้ยขึ้นไปข้างบนเราจควใส่รองเท้าก่อนได้ปะได้หรอกรองเท้าแบบนี้เออรองเท้าเป็นไรไ อะไรหยุงห่งในอะลุกไปเขไปก่อนนะมันร้อนมากเลยเร็วๆด่ว,ดวนๆด,ด้วยถ้าด่วนแล้วก็จะช้าเข้าอีก ถ้ารีบเราก็ต้องรีบแบบให้ไม่ไม่มีพลไยผิดพลาดเห็นไหมเห็น <He en S 2> แสงแดดไหมเนี่ยโอเคเดินไป penuh amat อ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นใกล้ถึงแล้วอันนี้คือตรงตรงไหนนะอันนี้คือมันจะมีให้ขึ้นตรงบันไดกับตรงให้เดินแบบแบบทางเรียบนะคะ,ะแต่ทางเรียบไกลมากเขาบอกว่าทางไอที่ขึ้นบันไดอะ่ะเร็วสุดสุดแต่ว่าหนูพูดเลยนะว่าทางบันไดเหนื่อยแน่นอนมันจะมีทางแยกหนึ่งกับสองนะคะ ตอนนี้หายใจไม่ออกแล้วห้าโมห้าม,ม,อ,ามออกมันต้องเอาออกอะ่ะอุ้ย<ห>งานเข้าโยนใหญ่เลยถ้าไม่เดินให้มันช้ามันก็อยู่อย่างเงี้ย,ยจะอยู่ตรงแ<า>ดดโอ้ยหนามซ้ำอ่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะอันนี้บล็อกนี้ก็จุดตรงก่อน